สวัสดีจ้าพบพ้อกับแม่ใหญ่ณีเยอรมันจ้า มื้อนี้มีเมี่ยงให้สู่กินเด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะวันว่างๆเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมากินเมี่ยงกันได้อจ้าเบิ่งได้อจ้ามีขนมจีนมีปลาซาบะแล้วก็เอ่อน้ำจิ้มรสแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำจิ้มของแม่ใหญ่ณีได้อจ้าแต่ของพ่อใหญ่นี่เราบ่มักอัน เราบ่มักใส่อันน่ะถั่วลิสงนะจ้ะถั่วดินบ้านเฮานั่นเองเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคน
ปลาซาบะตัวใหญ่ๆจ้ะ นี่จ้ะ ตอนนั้นนั่นนั่นคลิปทอดก็มีเด้อพี่น้องอันทอดอัน คลิปสั่นจ้า มาพี่น้องมากินนำกันเลยจ้าบัดนี้จ้า เอาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่จะเอาเอาไหนคะอ่ะ
อันไหนก็ได้ครับมาเลยหนึ่งชิ้น
อ่ะ เอาพ่อใหญ่เอาไปก่อนหนึ่งชิ้น
อืม
บัดนี้นี่ผักเจ้าก็หยิบเอาน้ำข่อยเด้อ นี่เด้อเอาเลยเด้อ
ได้ไม่เป็นไรครับครับเอาเลย
มีผักทุกชนิดเด้อจ้ะมี ต้นหอมสะระแหน่
อ่าลองชิมดูก่อน
เอ่อ อืม มาพี่น้องอันนี้ผักกรอบๆแม่ใหญ่นี่ที่ที่ที่แม่ใหญ่นี่มักกินนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ อ่ะลองชิมเลยค่ะ
อ่าลองชิมดู
คุณจะใส่อะไร
อ่า
คุณเอาขนมจีนนะไหม
เอามามาเอามาหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งครับอ่าโอเคครับ
อ่ะ อ่ะ ผักคุณก็จับเอากับกับอีกแล้วกันเนาะ
ได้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 โอเคครับ
นี่พี่น้องปลาได้จ้ะปลาชาบะนี่มันนั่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 นก้างมันบ่ค่อยมีได้อพี่น้องจ้ะ ปกติอันคันก้างหลายๆแม่ใหญ่นี่ก็บ่ค่อยกินนะจ๊ะ อืม ห่อใช่จะ อันนี้น้ำจิ้ม ใส่ถั่วลิสงนะจ๊ะของแม่ใหญ่นี่จ้ะ ขนมจีน นวลเลยพี่น้องบัด อันใดแซ่บเผ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม ปลาซาบะนี่หอมไหม เป็นไงพ่อใหญ่
อร่อยสุดยอดมาก
สุดยอด
อืม
อืมกินง่ายดูง่ายสุดยอด เฮ้ยจ้า กินปลากันระวังก้างเนาะพี่น้องเนาะ กินไก่ก็ระวังกระดูก หรือกระดูกมาอ่ะ กระดูกเอ่ออหย่างก็ได้เนาะพี่น้อง อย่างละ วันนั้นว่าจังไดก็ปลากระดูกมีไก่วะติ
อืม
หัวควรกันมั้ง อันเบิ่งคลิปแล้วหัวควรกันเอาแม่เยนี่ว่ากระดูกมีไก่ว่าซั่นว่า
แปลแปลเหรอพี่น้อง
ฮึ ใส่ต้นหอมอืม ใส่ผักชี เป็นเมี่ยงนะจ๊ะ ผัดนี้น้ำจิ้มรส อืมน้ำจิ้มเฮาพี่น้อง อืม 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 เบอร์แซ่บขนาด ปลาแซ่บนะปลา
แล้วปลา
อืม
แล้วปลามันจะออก
หอมหอม
มันๆเค็มๆอยู่ในตัวหอมๆอยู่แล้ว
อืมหอมหอม
อืม
ผู้ใดเคยกินเนี่ยสิรู้แล้วจ้ะ คันเผา
กลางก็บ่ กลางก็บ่ค่อยแข็งมัน
อืม เผาแห้งสิแซ่บแล้วจ้ะปลาตัวแบบ
ส่วนมากเขาเอาไปเผานะ
อืม
เผาลาบซีอิ๊วจักหน่อยอื้อหือ
แต่เฮาเนี่ยทอดเอาแล้วจ้ะ เพราะว่าคันเผาแม่กะ
กินมันสิออกไปรบกวน
บ่ใช้เวลาจ้ะ
อืม รบกวนผู้อื่นนำ
กินมันไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ขนมจีน อืม ปลา น้ำจิ้มมันโอ้
กินแต่เสียงเพลงซะหน่อยดีกว่าเนาะ
ไหน อืม อืม มื้อนี้วันสบายสบายวันอาทิตย์ไม่งั้นนี่หยุดจ้ะ อืม เป็นไงพ่อใหญ่
อืม อร่อยครับ
ผักล่ะคะ ไม่เอาผักล่ะคะ
เอามา อืม
ตัวนี้ล่ะคะ
อืมเอามาสักหน่อยเนาะลองชิม
เอาปะ
ไปตลาดเมื่อวานเนี่ยเห็นมันสวยๆลองซื้อมาสวยมาก
ง่ายไปเลยจ้ะพี่น้องผักกัน อุ้ย อุ้ยอืม อ่ะ คุณก็หยิบเอาสิคะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเกรงใจพี่น้องหูจักกันเนาะพี่น้องเนาะที่เกรงใจแค่อย่างเนาะพี่น้อง อืม พ่อใหญ่แล้วบ่เข้ากล้องแล้วเราก็เป็นม่วงที่ละจ้ะ โอ้ยข้อยคือกินเหี่ยจ้ะอืม คนสกโลกเลย สิได้ตั้งชื่อคลิปใหม่อยู่ แม่ใหญ่ณีซกลก
แม่ใหญ่ซกโลกบ่
แม่ใหญ่ณีซกลกเลยจ้ะ อืม เนื้อปลา
<laughs> เนื้อปลาเยอะมาก น้ำปึ๊กเหรอ อืม อร่อยหอม
ขนมจีน อืม ลองดูพี่น้อง อืม อืม ผักเครื่องเคียง
คิดถึงบ้านเฮาเนาะคิดถึง น้ำท่วมน้ำหยังโอ้นะเห็นใจมาก บ้านเฮาก็ดี โลกร่าง กำลังสิหมดไปแล้วอ๋อ น้ำมาอีกแล้ว
อืม ก็เป็นกำลังใจให้แหละจ้า ก็เบิ่งข่าวตลอดเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นบ่เบิ่งแล้วจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า อืม ร้องเพลงหยังบัดนี้พี่น้องคือแซ่บแท้ ประเทศไทยติ อืม กินกับข้าวก็แซ่บแล้วจ้ะ อืม ตัวต่อไปนี่ ใช่ละ ใส่ขนมจีน วางไว้พี่น้องเห็นน้ำก่อน ใส่ปลา ตอนใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ บื้อ หืมตอนใหญ่หลายบ่อยู่เด้อบัดนี้ มาพี่น้องมา น้ำจิ้มบัดนี้โอ้ย น้ำจิ้มสามรส คักขนาดบ่ อืม บ่บ่อืม เอา
ใจเย็นเย็น <laughs>
นะมาใจเย็นหิว น้ำพี่น้อง เล่นทำไม ไม่ใช่นี่กับพ่อใหญ่บ่คือกันนะพี่น้อง เขากินข้าวแล้วสายแล้วจ้ะ แล้ว กึ่งลาวกึ่งเจ๊กเนาะ เพิ่นสิบ่คือเฮาเนาะพี่น้องอ่ะ คนอีสานฟ้าวกินฟ้าวเฮ็ดงานนะจ๊ะ บ้านเฮาเนาะพี่น้อง ฟ้าวกินฟ้าวแล้วจ้ะ เจ้าสิมาซ่าๆอยู่แล้วบ่ทันบ้านเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่เราเปลี่ยนจังซี่แต่ใดจ้า แล้วก็กินช้าๆ อืม จักเมี่ยงหรือจักหยังเด้อบัด มุนอุ้ยปุ้ยเหรอ เมี่ยงที่แซ่บ อยู่กับน้ำจิ้มพร้อมแล้วจ้ะ เมี่ยงได้ทุกทุกชนิดพี่น้อง ปลาก็ได้ไก่ก็ได้ หมูก็ได้ได้เบิดจ้ะมาแปรรูปได้เบิดจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่ยายนี่มีปลาเนาะจ้ะ บอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่ปลาอยู่บ้านเฮาก็มีเฮ็ด เฮ็ดกินได้แม่ว่ะ มาพี่น้อง อืม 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 อันที่สมๆบ่แม่นแล้วพี่น้อง อันนั้นนะจ้ะ แครอทจ้ะ แครอทฝอยเนาะ เอามาให้เป็นเมี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยนี่มากินได้จ้ะ อืม เราหมดไปสอง เราหมดไปสองชิ้นแล้วนะ อ่ะพ่อใหญ่ยังไม่หมดเลยนะคะ
อิ่มแล้ว
อ่ะ
กินมาเยอะ
อ่ะพ่อใหญ่ลดหุ่นอีกแล้ว
อืม
อ่า นี่ อืม ปลา ตัวใหญ่ๆ อืม ผักกับแบบ อืม ผักตัวนี้เป็นไงบ้างคะ
อืมอร่อยอร่อยอืม
อร่อยใช่ไหมคะ
อยาก
เอาอีกไหม
เอามา เดี๋ยวมาเลยครับลงมา อร่อยอร่อยกรอบมากเลย
อืมพ่อใหญ่
นะ
พ่อใหญ่แล้วมากินเลยจ้ะ แต่ว่าเมียนี่บ่ปานใดแล้วพี่น้อง
นะ อืมขอบคุณครับ
เมียนี่ว่ามันขมจ้ะ
ขอบคุณ
จ้ะกะ
น้อยๆอืมสุดยอด
อืมไม่น่าหรอกค่ะ ผู้เฒ่ามักผู้เฒ่ามัก น่าขมๆเลยพี่น้อง
คนโบราณเลยสิ
อ่ะ เป็นคนโบราณจำไม่ได้
อืม เป็นมานานแล้ว
อะไร
<laughs>
เพิ่งจะรู้นะคะ ผมว่าก็รู้ว่าอืมพ่อใหญ่เป็นคนโบราณ อันเว้าพื้นแล้วกะเป็นหยังจักเอิ้นแต่พ่อใหญ่ว่าติ พ่อใหญ่แล้วก็สิ อายุหลายกว่าแม่ใหญ่นี่แน่ได้แล้วจ้ะ แม่ใหญ่นี่ก็เลยต้อง นี่ล่ะจ้ะว่าแม่ใหญ่นี่เยอรมันนี่ล่ะจ้า แต่คันมื้อใดว่างๆเดี๋ยวสิมาบอกแล้วจ้ะ บอกเหตุผลเบิดเลยจ้ะ ว่าเป็นหยังแม่ใหญ่นี่จะเฮ็ดช่องนะจ้ะ ช่อง YouTube นะคะ ไม่ใช่ช่องอื่นนะคะ
ตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะ
ไหนไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
เมื่อวานเนี่ยคนนั่งหัวเราะอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่แล้วบอกว่า หยังก็ จำ เอ็ม สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ปกติมันเอ็มร้อยห้าสิบ ซื้อมันอยู่บ้านเฮามันมาจากเมืองนอกแล้วมันสิเพิ่มพลังบีที่ละตัวที่
อ๋อ
ตัวที่ฮอดข้อยเลยตั้งชื่อให้เพิ่นใหม่
อ๋อ
เอ็มสามร้อยห้าสิบว่าซั่น
อืม เข้าใจตรงกันพี่น้อง อืม น้ำจิ้มกับรสแซ่บจ้ะ อืม ปลากับตัวใหญ่ๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาเนาะพี่น้อง แม่ยายนี่อิ่มแล้วเด้ พูดถึงว่า จังใดพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แม่ยายนี่เยอรมันในเด้อจ้ะ อัน เดี๋ยวมีคลิปหน้าจังใดก็ สิได้เด้งขึ้นนั่นนั่นหน้าจอพี่น้องเนาะกดกระดิ่งไว้เด้อเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ได้เนาะ อยู่นี่ไม่แห้งคนน้ำท่วมกันเด้อจ้าให้พ้นวิกฤตไวๆเด้อจ้าโควิดก็ให้หายไปไวๆจากกันโลกใบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถึงมันสิบ่หายแต่ว่าก็ให้มันหายไปจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละจ้าพ้อกันคลิปหน้า มีอันใดดีๆอันมีอันนี้ก็สิหามาสู่พี่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้ล่ะจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
ครับสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนค่รับผม
ชื จ้า